ริงด้วย นี่เป็นกุญแจกล้วย ตรงนี้ใช่ไหม มาตรงนี้ จากตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ เอ้ย ทางตัน ไม่ใช่ อะจึ๊บ โอ้ จึ๊บ อะจึ๊บ โอ้ย ไม่ถึงอะ ทำไมมันไม่ถึง สวัสดีนะทุกคน วันนี้ครับเล่นเกม Roblox เลยครับ กับแบบ Find the Key นั่นเอง วู้ฮู้ มาครับ เกมนี้ครับเราต้องมาตามหากุญแจแล้ว มาไปเริ่มกัน กุญแจอยู่ไหน นี่คืออะไรอ่ะ นี่เป็นอะไรรถอ่ะ ไหนดูดิ โอ้ นี่ไงเป็นกุญแจ เป็นล้อกุญแจ มีคำใบ้ด้วย มา เดี๋ยวเราไปตามหากัน เราได้มาแล้วครับอันแรก แล้วก็อันที่ ลองขึ้นไปบนนั้นดูเผื่อจะเจอครับ ชึบ ก็มีเหรียญให้เก็บนะ ไม่รู้ว่าเหรียญเนี่ยสามารถทำอะไรได้ ลองดูแล้วกัน เหรียญ ไม่รู้อะ แต่ว่าเก็บไปก่อน ชึบ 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 ตอนนี้ได้หนึ่งอัน แล้วประเด็นคือเรากระโดดสูงไง เขาน่าจะทำให้แบบมันขึ้นได้อันใหญ่ๆเนี่ย มา โอ้ นี่ไง กุญแจสีน้ำเงิน ชึบ นี่มีคำใบ้ กุญแจดอกทานตะวัน <coughs> นี่คืออะไร เป็นลูกบอลเฉยๆ ไม่มีอะไร บนรางรถไฟน่าจะมี ไปกัน นี่ไง มีจริงๆด้วย นี่เป็นกุญแจกล้วย ตอนนี้เราต้องหาให้ได้ 20 อัน ไป ชุบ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  ระหว่างนี้แล้วก็เก็บเหรียญไปด้วย ชุบ อะจึ๊บ เจอแล้ว ตรงนั้น นู่นน่ะ มา ไปกัน นี่มีคำใบ้ กุญแจสตรอเบอรี่ อยู่บนต้นกระบองเพชร โอเค กุญแจแบบคลาสสิกโบราณ นี่ใช่ไหม กุญแจสตรอเบอรี่อยู่ทางนี้ อันไงตรงนั้น ไปกันเถอะ โอ้นี่ไงเจอกุญแจสีเขียวกัน อ่ะจึ๊บ กุญแจรอยยิ้ม นี่อยู่เหนือก้อนหิน เหรอเหนือก้อนหินไหนเหนือก้อนหินนี่หรือว่าเหนือก้อนหินไหน มันมีหลายก้อนหินนะ อ่ะจึ๊บ ลองกระโดดกันครับ ชึบ อ่ะจึ๊บมันสูงมาก กระโดด สูงอ่ะ ต้องกระโดด อันนี้ ไปอันนี้ กระโดดขึ้นอันนี้ โอเค มาทางนี้ โอเคฮะ ไปอันนี้ มาทางนี้ แล้วก็มาตรงนี้ โอเคแล้วก็ มาถึงนี้เลย กุญแจผึ้งอยู่เหนือเขาวงกต จัดไป แล้วกุญแจมันทำอะไรได้ แต่ว่าเราดูตรงนี้ นี่ตรงนี้ฮะ เผื่อจะเจอ มันอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้ว อันหนึ่ง กุญแจหน้ายิ้ม ตามที่คำใบ้มันบอกมาเมื่อกี้ อะจืบ มาแล้ว คำใบ้ต่อไปกุญแจแอปเปิล แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก เอ้ย ทุกคนครับผมเจอกุญแจผึ้งมันอยู่ตรงนั้น โอ้นี่ไงกุญแจนี้กุญแจเขาวงกต ชึบ อ้าวเฮ้ย โอ้สามารถเดินเขาวงกตได้ เดินเหนือเขาวงกตได้เลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวไปต้อง เราต้องตามหากุญแจเขาวงกต ตรงนี้ใช่ไหมมาตรงนี้จากตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้เอ้ยทางนั้นไม่ใช่ จึบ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  น่าจะใช่นะทางนี้ เดินวนมาชึบชึบทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ทางตัน มี20เหรียญโอเคเจอละ ตอนนี้เรามีกี่กุญแจ8เราไปตรง ไหนดี นั่นไงกุญแจผีเสื้อเราต้องไปเก็บมัน ชึบ กระโดดขึ้นไปบนเห็ด เห็ด เห็ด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  อยู่ไหนอยู่นี่เอ้ยไม่ถึง ต้อง ก็กระโดดใช่ไหม จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอ้ยไม่ถึงอ่ะ ทำไมมันไม่ถึง มันต้องถึงยังไงอ่ะทุกคน
กิน
ผมไม่รู้
และก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลีย
แต่ว่ามัน
เลยมีไอเดียมาออกแรงสักวันสักวันชวนเธอมาโดดโยกย้ายออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป
อาจจะมีทริคบางอย่าง ใครรู้ก็เก็บยังไงว่าก็ ช่วยครับ กระโดดถึงยังไง
ออกกำลังกายให้สุขภาพดี
เฮ้ย เรามากระโดดไม่ถึงอ่ะ
กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละ8
เนี่ย
9 4 เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm up and down มา
เนาะ เนาะ เพื่อนก็กระโดดไม่ถึงเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกุญแจนี้ก่อน เดี๋ยวไปหากุญแจอื่น
up and down firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
ตรงนั้นคืออะไร มันก็คำใบ้
fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
กุญแจเห็ด อยู่เห็
fit and firm
ดขนาดใหญ่ โอ้
up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
อ่านแบบนั้น เลยเห็ด
fit and firm ให้สุขภาพดี
ไหนอะกุญแจเห็ดผมไม่เห็นเลย
อาหารดี
นี่ผมไม่เห็นเลยเนี่ย
ดื่มน้ำสิ
เฮ้ยกุญแจอะไรอะ
มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดีมาเรามาดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหม
กุญแจสีแดง ชึบ เรดคีมาแล้วกุญแจตรงนี้ให้เราเก็บใช่
คาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมายมาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส
ตอนนี้มี9 คีย์นะตอนนี้
และยังต้องมีไขมัน
เราจะขึ้นไปบนนั้น
ออกกำลังกายให้สุขภาพดี
ไม่รู้ว่าผมขึ้นหรือยังแต่ว่าผมจะขึ้น
กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละ8
ถ้าเราเคยขึ้นมาแล้วแล้วก็ นี่กุญแจอะไรค้อนใช่ไหม
9 4เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm
นี่คือกุญแจค้อน แวบ มา ต้องไปกันต่อ มี 10 อันละ
up and down มา up and down firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
ใกล้จะครบแล้วครับ ทุกคน มา
fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm up and down มา
นี่กุญแจอะไร
up and down ให้
กุญแจอะไร
firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
กุญแจ เพชร
fit and firm ให้สุขภาพดี
โอเค เรามากันต่อเลยครับ ขึ้นไป
อาหารดี
ดอทอยู่
ดื่มน้ำสิ
ชึบ
มาเต้นสิ
ชึบชับชึบชับชึบชับ
ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี
ขึ้นไปทางไหนดี นี่ดีกว่าเนาะ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วแฮะ ก็มีกุญแจเก็บ11 อัน กุญแจเงินครับ มา ตรงนี้เก็บไปแล้ว ตรงนี้ก็เก็บไปแล้ว ล่วง ชุ่มแวบ เอาละ โอ้ นี่มีกุญแจซ่อนอยู่ตรงนี้ ผมไม่เห็นนะ พายคีเนี่ย ตอนนี้ขอดูความหายากของกุญแจ โอ้โห ผมได้เพชรหายากสุด กุญแจเห็ดหายากสุดเลยเหรอ โอ้โห แต่ดีนะที่เขามีคำใบ้มาให้ มา กระโดด หรือขับรถได้ไหม ขับรถไปเลยอ่ะ ยังไงกุญแจแอปเปิลผมเห็นแล้ว แต่ว่าขอไปเก็บกุญแจสีเหลืองกัน โอเค ชื้อ โอ้ยไปถึง ต้องขึ้นไปอันนี้ เขามีบันไดขึ้น โอเค แล้วก็กระโดดมา ต้องกระโดดให้ถึงต้นไม้ครับ โอ้ย ไม่ทัน เอาตั้งแต่ตรงนี้ได้ไหม โอ้ย มันยังไม่ยอมไง หรือว่ามันสามารถอันนี้ได้วะ มันก็ปีนขึ้นไปตรงนั้นได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน เอ้ย ต้อง โอ้มันต้องกระโดดจากนี้แหละ ชุบ มาตรงนี้ครับ แล้วก็ชุบ ขึ้นในตรงนี้ หรือว่ามันขึ้นไปถึงจุดสิ้นสุด มันถึงจะไปได้ หรือเปล่า ว่าไม่น่าได้นะ โอเค วันยังไงได้แล้ว สวย ว้าว กุญแจคอนได้แล้วครับ เฮ้ย โอ้ไม่ถึง ต้องเล่นสู้ๆ เราเป็นกำลังใจให้ เราก็ยังไม่ได้เองแหละ เฮ้ย เพื่อนกระโดดขึ้นไปคำว่ายังไงอะ เฮ้ย มาแล้วเพื่อน อ๋อ รู้แล้ว ผมใช้เทคนิคด้วย เราต้องต่อตัวกันหรือเปล่าเพื่อน ลองดูดิ เผื่อมันจะไปได้ เหยียบบนหัวเรา เหยียบบนหัวเรา เพื่อน อันนี้อาจจะเป็น น่าจะเป็นการใช้ทักษะร่วมมือกันหรือเปล่าถึงจะได้กุญแจผีเสื้อเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ ตอนนี้เหลือกุญแจอีก 5 อัน โอ้นี่ไงตรงนั้น ไป ชึบโอเค มาตรงนี้ เก็บหรือยังอะตรงนี้ ผมจะได้รู้ขึ้นผมขึ้นมาแล้วนะ น่าจะเก็บแล้วใช่ไหม ชึบ นี่เดี๋ยวเรามาลองดูมุมสูงบ้าง ชึบ ตอนนี้ มีกุญแจหรือไม่ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นกุญแจเลย เราไป ช่วย เพราะว่าผมคิด ผมปิดคลิปดีกว่ามา โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเราขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย